ถึงมันจะเป็นความจริงที่มันไม่มีตัวตนแต่เขาก็มีความละเอียดปราณีตนุ่มนวลในการที่จะสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นนะไม่ใช่ไม่มีตัวตนแล้วก็ใช้ความหยาบกระด้างมันก็ไม่ได้เหมือนที่เราสวดมนต์เนี่ย ขอนอบน้อมแต่พระพุทธผู้มีพระภาคเจ้าที่ตรัสรู้อย่างนี้เป็นต้น ว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไร คือท่านใช้เวลาตั้ง4 อสงไขยเศษแสนมหากัป ในการตรัสรู้ ทำไมต้องขอนอบน้อมได้รู้ไหม เล่าเรื่องพระยโสธราเถรีเคยฟังไหม พระยโสธราเถรีนี่ก็ บำเพ็ญมีมากมาพระเจ้าตั้งแต่4 อสงไขยเศษแสนมหากัปนะสมัยพระเจ้าเป็นสุเมธดาบส เหาะไปในอากาศเห็นผู้คนมาชุมนุมกัน ท่านก็เลยเหาะลงไปถามว่าพวกท่านมาชุมนุมกันเรื่องอะไร เขาก็บอกว่า สุเมธดาบสเธอไม่รู้หรือว่าพระเจ้าทีปังกรตรัสรู้แล้วตอนนี้พวกเรามาทำบุญกันสุเมธดาบสก็ถามมีอะไรเราช่วยบ้าง บอกว่าทุกอย่างก็ทำกันหมดแล้วมีแต่ไอ้ขี้โคลนแปลงเนี้ยถ้าไปหาดินมาถมสิ สุเมธดาบสก็คิดว่าถ้าเราดินมาถมจะได้บุญน้อยไงก็คือเสียสละเอาร่างกายเนี่ยนอนไปบนขี้โคลนให้พระเจ้าเดินผ่าน นี่ในพระไตรปิฎกเขาเขียนไว้เพราะนะ พูดถึงไอ้ Art of Life หรือศิลปะเนี่ย พระเจ้าทีปังกรเนี่ยเดินมาก็คือหลุบเนตรลงต่ำไปอย่างนี้เมื่อสุเมธดาบสก็ลืมพระเนตรขึ้นอย่างนี้ คำว่าลืมพระเนตรของเขาเนี่ยเขาใช้ว่าพระองค์เนี่ยทรงลืมพระเนตรขึ้นเหมือนเปิดสีหบัญชรที่ประดับด้วยดวงอัญมณีสาดแสงแห่งพระมหากรุณาธิคุณออกไปที่สุเมธดาบสเห็นภาพไหม ว้าวสุดยอดเลยเราเป็นกวีเรายังโอ้ใช้ภาษาที่สวยงามขนาดนี้เขาต้องการสร้างแรงบันดาลใจในสุเมธดาบสเนี่ยเมื่อสบตากับพระเจ้าทีปังกรที่ สาดแสงมหากรุณาธิคุณออกมาจากไอ้เปิดสีหบัญชรที่ประดับด้วยดวงอัญมณีอันบานสะพรั่งเพชรนิลจินดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะทั้งดวงดาวในท้องฟ้าทั้งหมดปรากฏอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เห็นไหมมันก็เกิดปิติสุขขึ้นมาล้นท้นอย่างนี้คิดว่าเราจะเป็นอรหันต์ชาตินี้ก็เป็นได้แต่ไปทั้งทีควรจะช่วยคนอื่นไปด้วยดีกว่าก็เลยอธิษฐานขอเป็นผู้เจ้าองค์หนึ่ง พระเจ้าทีปังกรก็สำรวจดูว่าสุเมธดาบสอธิษฐานขอเป็นผู้เจ้าแล้วจะสำเร็จไหมแล้วตรวจว่าจะพบว่าจะสำเร็จต้องใช้เวลาจักรวาลเกิดดับอีก4ครั้งคือประมาณอีก4อสงไขยเศษแสนมหากัปนะไม่ใช่แค่วันนี้พรุ่งนี้นะอีกแล้วว่าจักรวาลเกิดดับประมาณ4ครั้งขึ้นไปถึงจะถึงจุดนั้น นี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อนางสุมิตาเนี่ยเป็นลูกพราหมณ์ยืนอยู่ที่นั่น นึกออกไหม ถ้าโยมเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเด็กสาวแรกรุ่นอายุสัก18แล้วกันนะแล้วก็เจอสุเมธดาบสเจอผู้ชายที่เป็นมหาฤาษีโพธิสัตว์แล้วกันนะ สง่างามหล่อฟุ้งฟิ้งหมดแล้วก็ได้รับการพยากรณ์ว่าจะได้เป็นผู้เจ้าโยมรู้สึกยังไง แล้วเขาคิดว่าชีวิตเขาเนี่ยมีแต่ความเกิดตายเกิดตายไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นั้นปีกแห่งรักในดวงตาเขาก็กางปีกโผล่เข้าไปในท้องฟ้าดวงตาของสุเมธดาบสด้วยความไว้วางใจ นี่เป็นภาษาหลวงพ่อนะทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้เขียนอย่างนี้หรอกหลวงพ่อเติมไปทั้งหมดนั่นแหละ เมื่อนางสุวิตาเห็นอย่างนั้นแล้วก็อธิษฐานขอเป็นคู่บารมี เธอจะช่วยสุเมธดาบสไปถึงความเป็นพระเจ้าให้ไม่ยอมก็เอาดอกบัวไปให้อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ว่าฉากเนี้ยหลังจากนั้นผ่านมาอีกสี่อสงไขยเศษแสนมหากัปนี่น่าจะลำบากไหม น่าจะลำบากนะโยมไม่ใช่ง่ายๆนะ การได้ช่วยคนหนึ่งให้เป็นพุทธเจ้าเนี่ย วันสุดท้าย ของพระยโสธราเถรีอายุ78โยมร่างกายโค้มต่ำลงในพระไตรปิฎกแก่งอมและร่างกายโค้มลงมัจจุราชโอบล้อมทุกด้านต้องตายในคืนนี้จะเข้านิพพานเข้านิพพานก็คือ ไปแล้วไม่ได้กลับมาเจอพระเจ้าอีกแล้วใช่ไหมโยมเรายังคิดออกยังว่าเสียสงไขยเสียแสนมหากัปของคนที่บำเพ็ญมีร่วมกันมารักกันมาช่วยเหลือกันมาแล้วตายครั้งนี้แล้วจะไม่ได้เจออีกโยมคิดว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็ได้ขออนุญาตพระเจ้าว่าขอไปกราบลาพระเจ้า แล้วก็ได้กล่าวว่า ขอให้พระองค์นึกถึงบุญกุศลที่หม่อมฉันทำร่วมกับพระองค์มา พระองค์เนี่ยนำหม่อมฉันไปบริจาคไปเป็นภรรยาผู้อื่นพันโกฏิกัป เพื่อประโยชน์แก่พระองค์หม่อมฉันไม่เคยเสียใจในเรื่องนี้พระองค์เนี่ยนำหม่อมฉันเนี่ยไปบริจาคเป็นอาหารผู้อื่นพันโกฏิกัป เพื่อประโยชน์แก่พระองค์หม่อมฉันไม่เคยเสียใจในเรื่องนี้ พระองค์เนี่ยนำหม่อมฉันเนี่ยไปบริจาคไปอุดหนุนไปอุปการะผู้อื่นพันโกฏิกัปเนี่ยหม่อมฉันต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในสังสารวัฏเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่พระองค์เท่านั้นหม่อมฉันไม่เคยเสียใจในเรื่องนี้ นึกออกยังที่หลวงพ่อว่าทำไมมันถึงต้องอ่อนน้อม เพราะกว่าจะมีคำตรัสรู้มาถึงเราได้เนี่ยมันยากมากเลย ผู้หญิงคนหนึ่งต้องถูกบริจาคไปเป็นอาหารชาวบ้านเนี่ย พันโกฏิกัปผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผัวอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยล่ะนี่มีครั้งหนึ่งเนี่ยพระเจ้ากับพระยโสธราเนี่ยในชาติหนึ่งท่านก็เป็นคู่กันแล้วท่านก็ไปถือศีลแปดด้วยกันพระราชามาเห็นเนี่ยก็ถามว่าผู้หญิงคนนี้ใครเนี่ยสวยผิวอย่างกับทองคำเนี่ย พระเจ้าก็ตอบว่าภรรยาของท่านแต่ตอนเนี้ยไม่ได้เป็นภรรยาเพราะว่ามาถือศีลแปดด้วยกัน พระราชาบอกงั้นเราไปเป็นเมียนะเขาก็ลากไปเลยนะพระเจ้าก็บอกว่าท่านก็รักเมียท่านนั้นไม่ใช่ท่านไม่รักและท่านก็มีกำลังสู้พระราชาได้ด้วยแต่ถ้าท่านทำท่านสู้เขาท่านจะไม่ได้ตรัสรู้หนูคิดว่าแล้วผู้หญิงที่ถูกลากไปต่อหน้าสามีที่ยืนอยู่เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง เห็นว่ามันต้องใช้ความอดทนความเสียสละสูงแค่ไหนกว่าจะมีธรรมะมาถึงพวกเราทุกวันนี้มันถึงต้องมีความอ่อนน้อมพระโยมไม่ได้ทำเลยเลยจงแค่ต่อจิ๊กซอว์เอาความรู้มาแล้วโยมเอาความรู้เนี่ยไปหาประโยชน์ใส่ตัวเนี่ยพระเจ้าเรียกว่าภิกษุมหาโจร คือมันปล้นกันชัดๆโยมเขาลำบากกันมาต้องจักรวาลเกิดดับ4ครั้ง4อสงไขยเศษแสนมหากัป ไอ้นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเสียบปลั๊กเอาความรู้มาแล้วก็มาหาเงินหาทองใส่ตัว พุทธเจ้าตรัสถูกไหมคุณหมอ ที่เรียกว่าภิกษุมหาโจรเพราะมันปล้นกันจริงๆนะ นึกถึงแค่พระยโสธราเถรีคนเดียวก็ได้มันจะมีความสำนึกแบบนี้นะอันนี้คือความนึกของหลวงพ่อด้วยนะ เป็นความนึกของหลวงพ่อแต่เวลานึกถึงพระยโสธราเถรี เราเนี่ยแค่ขี้ฝุ่นติดปลายเท้าท่านนะเรื่องความเสียสละ คือถ้าไม่มีพวกเขานี่เราไม่มาถึงวันนี้หรอก พูดถึงว่าทำไมถึงได้จะเป็นกฎธรรมชาติแต่ทำไมเวลาเรียนเนี่ยมันต้องแสดงไอ้ความรู้สึกที่มันมีความอ่อนน้อมหน่อยเพราะว่ากว่าความรู้นี้จะมาถึงหูพวกเราจะมาถึงมือพวกเรามาถึงสายตาพวกเรามีผู้ที่ลำบากมาก่อนนี้อีกมากมายมหาศาล อันนี้เป็นต้นนะว่าถึงจะเป็นความจริงที่ไม่ใช่ตัวตนแต่ก็ไม่ควรที่แสดงไอ้กิริยาหยาบกระด้างหรืออหังการมมังการอะไรออกมาอย่างนี้เป็นต้นนะว่ามันเป็นอาร์ตมันเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตที่เข้าใจอย่างฉลาด ไม่ใช่ว่า